ฉลอง ห้า ปีเติมฝันได้รถลุ้นโชคทองกับครีมเทียมดรีมมี่ เผลอแป๊บเดียวครับคุณผู้ชมครับเดือนหน้าก็จะรู้แล้วล่ะครับว่าใครจะได้รถกระบะไปขับแบบฟรีๆโอ้ยอิจฉาตาร้อนเผาเลยทีเดียวรีบส่งเข้ามาครับทุกชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์ดรีมมี่ชนิดใดก็ได้นะครับเขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับแล้วส่งมาที่ตู้ปนสิบเจ็ดปจสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หมดเขตการส่งสิบเก้ามิถุนายนศกนี้ลุ้นกันครับทุกสัปดาห์ทองคำหนักห้าสิบสตางค์สองรางวัลทุกสิ้นเดือนแจกทองคำหนักหนึ่งบาทห้ารางวัลและสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนแจกเพิ่มมอเตอร์ไซค์อีกห้าคันและรางวัลใหญ่รถกระบะวีโก้อีกหนึ่งคันส่วนวันนี้ใครจะโชคดีรับทองคำมาลุ้นกันเลยครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับทองคำประจำสัปดาห์นี้ด้วยนะครับชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสไม่ต้องเสียใจนะครับเขาทำการสมทบไปจับในครั้งต่อๆไปนะครับคุณยังมีสิทธิ์ลุ้นทั้งโชคทองมอเตอร์ไซค์และรางวัลใหญ่รถกระบะวีโก้อีกหนึ่งคันนะครับสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อนะครับรีบส่งเข้ามานะครับรถกระบะยังรออยู่นะครับเติมฝันได้รถลุ้นโชคทองกับครีมเทียมดรีมมี่ สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับแล้วก็เติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่วันนี้อยู่กับผู้โชคดีเป็นน้องสองคนชื่อว่าอะไรคะ
เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าอยากจะมากินมาเที่ยว
ค่ะ
ฟรีด้วยนะฮะที่หัวหินเนี่ยเพราะว่ามาที่เวเนเซียเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูบรรยากาศยุโรปมากแล้วก็มีไฮไลท์เยอะแยะเลยแต่เราจะพาน้องเนี่ยไปไฮไลท์เด่นๆเลยคือไปนั่งรถม้า
ค่ะ
ล่องเรือกอนโดล่าดีไหม
นี่ค่ะ
ส่วนอื่นๆก็เดินกุ๊บกิ๊บเที่ยวกันไปแล้วเดี๋ยวมีอาหารมื้อใหญ่ให้ด้วย พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
รูปแรกก่อนเลยหนึ่งสองสามเชอะ คิดหนักเลย ใครเป็นแม่แก อยู่ดีก็มาเรียกแม่แม่แม่ นั่นมาเต็มเลยไปดีกว่า อยากนั่งรถม้าก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เชิญเลยจ้าคนขับพร้อมแล้วขึ้นเลยอ่าฮะคุณผู้ชมครับกิจกรรมที่นี่นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนั่งรถม้านะครับหรือว่าไปถ่ายรูป ทรี ดี อาร์ต หรือว่าจะไปนั่งเรือกอนโดล่าและ <laughs> มาถึงไฮไลท์แล้วอยากล่องเรือใช่ไหม
ค่ะ
นี่ไงเรือกอนโดล่านะครับพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะไปพวกเราน้ำพริกลง ตอนนี้ล่องเรือแล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นตามโปรตุเกสเลยนะเขาก็จะร้องเพลงราซาปาราปรีปรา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  ซาบาราคาปาราปรี ฮาลาบลา คราวนี้เราจะมาถ่ายรูป ที ดี อาร์ แต่ว่าเวลาถ่ายที่นี่นะครับแนะนำให้ acting สุดๆจะได้ภาพสวยๆกลับไป โอ้โห แม่ acting สุดยอดโอ้ยฮอลลีวูด อย่าลืมแวะมาถ่ายที่นี่นะครับ ที ดี Art ในเวเนเซียแห่งนี้ว่าแต่ว่าน้องเจี๊ยบกับน้องแอลลี่จะเป็นพระราชินีต่อไปใช่ไหมคะถ้างั้นพี่ไปกินข้าวแล้วตามใจ
เฮ้ยลืมไปไปดีกว่า
เป็นไงสนุกไหมครับ
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดมาเวเนเซียนะครับไม่ต้องออกไปกินข้างนอกในนี้ร้านอาหารเยอะมากวันนี้ผมมาร้านนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าไก่ทอดนำเข้าจากเกาหลีทูทูสองสองไก่นะฮะดังมากในเกาหลีนี่มีเยอะแยะมากมายหลายสาขาตรงข้ามมีร้านคิสมีวายซึ่งแต่ละร้านเนี่ยสามารถสั่งอาหารมากินกันได้นะมาดูนะครับเขาเตรียมอะไรให้ทานบ้างวันนี้นะฮะในร้านทูทูนี่มีสลัดซีฟู้ดมีไก่ทอดรสดั้งเดิมนะครับแล้วก็รสจัดจ้านนะฮะมีทั้งปีกทั้งน่องอันนี้เป็นแบบไม่มีกระดูกรสจัดจ้าน
ค่ะ
ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นปลากระพง butter sauce แล้วก็มี pork chop นะครับมันบดภูเขาไฟแล้วก็พิซซ่าฮาวายเอียน เพียงถ่ายรูปพร้อมกับผลิตภัณฑ์ Coffee Dreamy
ค่ะ
ได้มาจริงไหม
มาจริงค่ะ
คุณผู้ชมก็มาแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกติกากันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรีบส่งซองมาเขากำลังชิงทองกันอยู่นะจ๊ะ กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับครีมเทียม Coffee Dreamy แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปนสามสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์แล้วมาเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ด้วยกันนะครับร่วมสนับสนุนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนจากธนาคารออมสิน ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับต้องขอบคุณเวเนเซียหัวหินมากเลยให้เรามาทัวร์ลงพุงกับผู้โชคดีนะครับทำกิจกรรมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมก็มาแบบนี้ได้นะครับเขามีมินิแพ็กเกจราคาพิเศษนะครับรับรองมีกิจกรรมต้อนรับแบบที่ผมไปเที่ยวมาเยอะเลยนะครับและวันนี้ต้องขอบคุณพี่ป๋องสุกเกษมมากเลยให้เรามาทัวร์ลงพุงด้วยนะครับ
ครับ
ผมก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบเอาให้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ